สวัสดีค่ะพบกับพี่ณัฐในช่วง Happy Books ช่วงเวลาที่จะแนะนำหนังสือดีๆที่อ่านแล้ว happy มีความสุขค่ะ วันนี้พี่ณัฐก็มีหนังสือน่ารักน่ารักสนุกสนุกที่แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆตามสไตล์ Happy Book มาฝากเช่นเคยนะคะ กับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ โทโมโกะคนใจเล็ก ซูซูกิโทโมโกะเขียน จินนี่สาระโกเศศแปล สำนักพิมพ์วงกลม หนังสือโทโมโกะคนใจเล็ก เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลดีเด่น comic essay จากนิตยสารดาวินชีญี่ปุ่นด้วยนะคะ เอ๊ะน้องๆฟังดูแล้วสงสัยกันไหมคะว่าคนใจเล็กเป็นคนลักษณะอย่างไรคำว่าคนใจเล็กเป็นคำแปลที่มาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นคำว่าคนใจเล็กใช้แทนคนที่ขี้กลัว ไม่กล้าทำอะไร แต่พอทำอะไรก็ดูกังวลไปหมด บางครั้งก็ดูสับสน บางครั้งก็ดูกระวนกระวาย หนังสือโทโมโกะคนใจเล็กจะมาถ่ายทอดเรื่องราวของคนใจเล็กผ่านกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เช้า กลางวัน เย็น ของคนใจเล็ก คนใจเล็กออกไปช้อปปิ้ง มื้อเที่ยงของคนใจเล็ก เป็นต้นค่ะ พี่ณัฐขอยกตัวอย่างตอนเช้าของคนใจเล็กนะคะ เพราะคนใจเล็กมักขี้กังวล ฉะนั้นมักตื่นด้วยฝันร้ายอยู่เสมอ แม้กิจกรรมง่ายๆ เช่นการไปโรงเรียน การนั่งรถเมล์ การกิน และการวางตัว หรืออาจสรุปได้ว่าคนใจเล็กเป็นคนเศร้าโศก เสียใจ และยินดีกับเรื่องเล็กน้อย ดังนั้นทุกๆวันจะเป็นเรื่องใหญ่ของคนใจเล็ก ไม่ใช่ว่าคนใจเล็กจะมีเรื่องราวไม่ดีเพียงอย่างเดียวนะคะ ในบางมุมมอง คนใจเล็กก็จะมีความน่ารัก และขำขันให้เราได้อ่านกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนใจเล็กต้องเดินทางไปยังต่างประเทศ ไปสัมผัสและเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ คนใจเล็กจะกระตือรือร้น ตื่นเต้น ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมตัวว่าจะเตรียมของไปเยอะหรือน้อยมากเกินไป บรรยากาศในการสื่อสารกับชาวต่างชาติ การผ่านด่านตรวจเข้าเมืองก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ถ้าน้องๆอยากทราบว่าตัวเองเป็นคนใจเล็กจริงหรือเปล่า ก็อย่าลืมหาอ่านกันให้ได้นะคะ กับหนังสือโทโมโกะคนใจเล็กเล่มนี้ และสุดท้ายนี้พี่ณัชก็มีเคล็ดลับที่ทำให้น้องๆไม่เป็นคนใจเล็กมาฝากนั่นก็คือ การทำสมาธิค่ะ การทำสมาธิจะทำให้จิตใจเราใสไม่เป็นกังวลค่ะ น้องๆอาจจะทำเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างวันก็ได้นะคะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คำถามก็คือ คนใจเล็กเป็นคนอย่างไรคะ และแก้ไขอย่างไร ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาได้ที่ 0835406459 สำหรับ 5 สายแรกที่ตอบถูก ก็รับรางวัลจากซุปเปอร์คิดไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของพี่ณัชก็หมดลงแล้วนะคะ พี่ณัชต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย